นี่ก็จะเป็น DJI Osmo Pocket ชิ้นแรกที่เราซื้อนะฮะจากเดิมทีที่ DJI ผลิตภัณฑ์ที่เคยซื้อมาครั้งแรกก็เป็น DJI Osmo Mobile นะครับจะเป็นเจ้าเวอร์ชัน1ก็ตอนนั้นก็มั่วๆฮะแต่ตอนนี้เราจะอัปเกรดแล้วเราจะซื้อเป็น DJI Osmo Pocket ที่ศูนย์ DJI เซียร์รังสิตครับผม
ซูมหมดแล้วเนี่ยเฮียผมเอาไปรัวแล้วโอเคก็สั่งแล้วเมื่อวาน
โดยแพ็กเกจที่มานะฮะเท่าที่ดูเบื้องต้นนี่ก็เป็นแบบพลาสติกนะครับมาแล้วแบบโชคดีมากเลยพอมาถึงก็บอกของเพิ่งเข้าพี่โอเคเลยแบบนี้ฮะ นี่ครับเป็นแพ็กเกจของ DJI Osmo Pocket ครับที่เราได้เจอนะฮะซึ่งซื้อที่นี่นะครับเรามีความรู้สึกมั่นใจว่าเราคงไม่เจอของหิ้วที่แบบเจ๊งแล้วต้องส่งไปซ่อมที่เมืองจีนด้วยตัวเองคงไม่ต้องเจอเหตุการณ์แบบนั้นแน่ๆครับ
กระเป๋าเล็กไปพัน กระเป๋าสองก็หมด เอาตัวไหนเอาตัวดีไหมหรือว่าตัวแค่ต้องสองอย่างมันขายได้ตัวใหญ่ นี่ก็เหลือใบเดียวได้หมดไป เมื่อวานก็ลูกค้าคุยตั้งนานเมื่อวาน
ลูกค้ารับเมมเพิ่มด้วยไหมคะ
เมมผมมีแล้วครับ
อ๋อโอเค
ไม่แถมแล้วฮะ
ไม่ได้แถมเลย
<laughs> โอเคผมต้องขออนุญาตถ่ายนะครับ
เดี๋ยวหนูใส่ก่อนแล้วกัน
บอกเอาตัวแคตต้าไปเลยขายนี่ก็เอาเฮียสั่งแล้ว เฮียแต่เนี้ยถ้าซ่อมแล้วซื้อมันมี
เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมฮะเจ้า DJI Osmo Pocket ตัวนี้นะครับผมจากที่ดูนี่หน้าตานอนอยู่ในกล่องเนี่ยนะฮะก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยจุ๋มจิ๋มน่ารักมากเลยมันสาวเหนือผิวขาวเฮ้ยไม่ขาวนี่หว่าโอเคฮะเป็นสาวน้อยน่ารักคนหนึ่งนะฮะที่จะรับไปอยู่กับครอบครัว Z Variety ของเรานะครับผมหรือว่า Chetty on Tour ฮะซึ่งหน้าตาของเจ้าสาวน้อยตัวนี้ก็แม้จะคมขำนะฮะแต่ก็ดูตัวเล็กและน้ำหนักเบาทีเดียวเลยส่วนคุณภาพว่ากันอีกทีนึง
ค่ะมันให้ activate ของลูกค้าโทรศัพท์โหลดแอปหรือยังคะ
ยังไม่ได้โหลดเลยฮะไม่ได้ตั้งใจมาซื้อครับ
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวโทรศัพท์หนูก็ได้
เดินผ่านมาเจอ ก็เจ้า Osmo Pocket ตัวนี้นะฮะก็จำเป็นจะต้องใส่ Memory เรียบร้อยนะครับถึงจะทำการ activate เครื่องได้เพราะเมื่อกี้น้องเขาก็รอว่าผมทำอะไรปรากฏว่าผมมัวแต่ถ่ายวิดีโอตอนนี้เราต้องทำอะไรกับเขานะครับ
ใส่เมม activate เครื่องค่ะ
ใส่เมมเพื่อจะ activate เครื่องใช่ไหมครับต้องใส่เมมเท่านั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ มันจะแจ้งเตือนให้ใส่เมม
ขออนุญาตเอารูปน้องขึ้น YouTube นะครับ
อ๋อค่ะ
เจ้านี้คืออะไรฮะ
เป็น port ค่ะ เป็นอะแดปเตอร์ที่จะเป็นหัว
อ๋อ
iPhone กับ Type C
ผมใช้ Type C ครับ ตัว mini USB ยังใช้ไม่ได้
แต่ว่าลูกค้ายังไม่ได้โหลดแอปใช่ไหมคะก็เดี๋ยวเราเอาเครื่องเรา
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
activate ให้ก่อน
ครับ
อันนี้ก็
โอเคฮะก็จะมี2หัวให้เป็นiPhone กับ Type C ใช่ไหมครับ โอเค Activate นี่จะเป็นการเริ่มการรับประกันเลยหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ ก็ประกันจะรับเลยตั้งแต่เปิดเครื่อง
อ๋อ ต้องเสียบกับมือถือใช่ไหมฮะ
ใช่
โอ้มันหมุน
อันนี้ตั้งค่าเป็นภาษาอังกฤษ
ตั้งภาษาก่อนใช่ไหมครับ โอเคครับ ใช้กับ Samsung ที่เป็น Type C ได้นะครับ
ได้ค่ะ
อันนี้มันทำอะไรอยู่นะครับ
รอ activate เครื่องค่ะ
Activate เครื่องโอเคก็จะเป็นในส่วนขั้นตอนการ activate เครื่องนะครับเดี๋ยวเราก็จะรอให้น้องเขาทำให้เรียบร้อยครับผมหลังจากนั้นเราก็จะเริ่มลงมือกับว่าเดี๋ยวตัวนี้โซดี้ตัวนี้ใช้มาเนิ่นนานนะฮะก็อาจจะต้องเปลี่ยนละจากความเบาของเขาเราเจอเบากว่าฮะแล้วก็จะใช้งานกันต่อไป ในกล่องนี้มีอะไรให้บ้างครับน้องครับ
มีพอร์ต2ตัวค่ะ Type C Type C กับ
มีพอร์ต 2ตัว Type C
iPhone
Type C iPhone
ก็สายชาร์จเป็นพอร์ต Type C ใช่
ใส่ภาพเป็น Type C
ส่วนหัวชาร์จลูกค้าก็สามารถใช้ของโทรศัพท์ได้ทั่วไป
สวดชาร์จครับผมใช้ทั่วไปต่อคอมพิวเตอร์อะไรได้นะฮะแล้วมีเคสตัวนี้ให้
ใช่ค่ะ ใช่เป็นเคส แล้วก็มี
โอเค
สาย
มันมีสายด้วยข้างใน
คล้องกับเคส แล้วก็คู่มือ
ใส่คล้องข้อมือโอเค
คู่มือ
ครับผม
โอเค
อันนี้คือแอพพลิเคชันที่เราจะต้องโหลดมาใช่ไหม
จะ
DJI อ่านว่าอะไร Mino Mimo
มีโม่ มีโม่
Mimo โอเคครับผม DJI Mimo ครับอ่ะต่อไป
นี้
อือฮึ
จะเป็นจอยสติ๊กนะคะ
ครับ
พอขยับกล้องขึ้นลงเลย
โอ้
มันจะลื่นหน่อย
มันลื่นนะฮะ
ใช
โอ่เค โอเค แล้วทีนี้ถ้าเราจะทำงานจากเจ้าเครื่องนี้เครื่องเดียวโดยไม่ต้องพ่วงกับโทรศัพท์ฮะถอดเลยใช่ไหมไม่ต้องกดอะไรใช่ไหม
ถอดได้ค่ะถอดได้เลยใช่ ก็คือถอด ก็คือมันจะพักหน้าจอเครื่องนี้แล้วก็ย้ายมาทำงานเครื่องนี้
ปั๊บเลย เราจะปรับด้านหน้าเป็น 16:9 ไงฮะ
มันจะได้แค่2ขนาด
เพราะว่าเราทำงานที่ 16:9 นี่คือย่อแล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ อันนี้คือย่อแล้ว ใช่ มันจะมีขอบดำ
โอเค
ใช่ ถ้าไม่ย่อปุ๊บ มันจะเป็นภาพเต็มจอ
เต็ม 4:3 4:4 โอเค
ใช่ อันนี้นะคะ ถ้ากดปุ่มสีดำ2ครั้งจะเป็นการเซตค่า balance เดิม สมมติว่ากล้องที่กล้องมันจะมีตัวจอยสติ๊กอยู่
ครับ
ในกรณีที่เราไม่ได้เสียบตัว accessory เสริมอะค่ะ
ฮะ
ก็คือสมมติว่ากล้องเนี้ยมัน pan ลงด้านล่าง แล้วก็กด สีดำ2ครั้งเพื่อเป็นการเซต1 2
ครับ
แล้วเซตกลับมาตั้งค่าเดิม แต่ถ้ากดตัวสีดำ3ครั้งนะคะ1 2 3
เซลฟี่ไหม โอเค
จะเป็นการสลับกล้องหน้ากล้องหลัง
โอเค นี่ยังไม่ได้จ่ายตังค์เลยนะแกะใส่กันเรียบร้อยเลย
แล้วก็ถ้าเป็น
แล้วถ้าจะใช้จากตัวนี้ตัวเดียวคือเวลาถ่ายกดปุ่มสีแดงหรือว่ายังไงฮะ
ใช่ค่ะ อันนี้มันจะขึ้นสีเขียว อันนี้เราโฟกัสที่จอทีวีไว้
อืม
ใช่ ถ้าเราขยับตัวกล้องมันก็จะหันตาม
อือหือ
ถูกไหมคะ
อืม
ใช่ เนี่ยตัวกล้องจะขยับตาม
อืม
ถ้ากดออกจากที่มัน follow แล้วกดหน้าจอหนึ่งครั้งมันก็หายแล้ว
อือฮึโอเค
แล้วก็ส่วนฟังก์ชันนะคะเลื่อนสไลด์ขึ้นด้านบน แล้วนี่ก็จะเป็นฟังก์ชันต่างๆ
ฮะ อือฮึ
ใช่
มีคู่มือบอกใช่ไหมครับ
มีค่ะ ถ้าเป็น tilt lock ก็จะคือมันจะล็อกแกนตัวนี้
ฮะ
ใช่ แล้วก็จะขยับใช่
แต่ทิวได้
ตัว gimbal จะขยับ
อืมใช้ทิว
ใช่ แล้วก็ถ้าเป็น
แล้ว pan
FPV ตัว gimbal นะคะ ตัวกล้องมันจะ smooth
อ๋อ โอเคปรับโหมดตรงไหนนะครับกดตรงไหน
ตรงนี้ค่ะ
อ๋อโอเค
ใช่ ตรงนี้มันจะ smooth ถ้าเป็น FPV ถ้า FPV เสียบกับโทรศัพท์อะค่ะ สามารถถ่ายเป็นแนวตั้งได้ในแบบในคลิปที่เขา
อืม
อันนั้นมันสำหรับโซนี่
มีโชว์
โอเค
แล้วก็ถ้าเป็น Follow จะเป็นโหมดติดตาม ตอนนี้นะคะ Osmo Pocket ที่ร้านนะคะ คือตอนสินค้าขาดตลาด ก็คือว่าตอนนี้สินค้าที่ร้านเราเข้าแล้วนะคะ ให้ลูกค้าลองเข้ามาเล่นก่อนได้ค่ะ แล้วก็เรามีเทรนใช้งานเบื้องต้นนะคะ แวะเข้ามาดูก่อนได้
ร้านอยู่ที่ไหนครับชื่อร้านอะไรฮะ
ร้านอยู่ที่เซียค่ะ ร้าน DJI แวะเข้ามาเลยอยู่ใกล้ศูนย์
อืม
dtac ค่ะ
อือฮึ แล้วจากการมาเดินเล่นกรุงเทพนะฮะนั่งเครื่องบินมาเดินเล่นกรุงเทพด้วยความไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำเป็นแบบเดินเล่นเดินหลงไปหลงมาแต่ปรากฏว่าหลงไปจริงๆมาเจอช็อป DJI ครับผมมาเจอช็อป DJI ก็เอ้ยโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู DJI ดี Ronin S หน่อยนะครับผมจากการที่จะดู VB ชิหยัน VB นะฮะ VB Lab นะครับก็มาเจอเจ้า Ronin S นะครับก็เกิดความรู้สึกว่าโอเค 26,000เนี่ยเราพอซื้อได้นะ 26,000 แต่ว่าพอสิ่งที่เจอปัญหาของผมนะไม่ใช่ของคนอื่นนะก็คือน้ำหนักเจ้าตัวนี้เขาเทพมากครับผมนอกจากประสิทธิภาพขั้นเทพของเขาแล้วนะฮะน้ำหนักเขาก็ไม่น้อยนะนะครับแต่ว่าโอเคมันไม่เหมาะกับยูทูบเบอร์อย่างผมแล้วล่ะนอกเหนือจากที่นี่นะฮะคุณผู้ชมที่เคยใช้ DJI Osmo Mobile นะฮะก็จะมี DJI Osmo Mobile รวมทั้งเพจที่เอาไว้ยึดติดกับ GoPro ก็สามารถใช้ที่นี่ได้ครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญของ DJI อย่างหนึ่งก็คือชื่อเสียงของเขามาจากสิ่งที่เรียกว่าโดรนครับผมคุณผู้ชมคงจะเคยเห็นโดรนหลากหลายชนิดนะฮะที่อยู่ที่นี่ครับผมแต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกแปลกตาแปลกใจมากก็คือโดรนขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ฮะผมไม่กล้าเดาราคาแต่คิดว่าน่าจะหลายแสนนะครับไม่รู้ว่าเอาคนขึ้นไปได้หรือเปล่าไม่ได้มั้ง